วันนี้เราพามาชมรถบวรชูช่วยทัวร์ครับ หก ยู แซด หนึ่ง นะลูกค้าคันนี้โอ้โห ภายในสุดจัดเลยครับสวยล้นๆเลยครับ พร้อมบริการเต็มที่เลยนะ เรทน้ำมันนี่ประมาณเท่าไหร่พี่ตัวนี้บอกได้ไหมฮะ
ตอนนี้ได้เกือบจบครับ
หก ยู แซด หนึ่งขีดหกอ่า สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับวันนี้เราพามาชมรถบวรชูช่วยทัวร์ครับ ในกับคลิปรีวิวรถบัสนะฮะรถบัสสองชั้นทรง Super-S แปดล้อนะฮะช่วงล่างนิสสันแต่ว่าพลังนี่ หก ยู แซด หนึ่ง นะ ต้องบอกว่าสุดจัดเลยครับคันนี้เป็น คันแรกท็อปๆในเมืองไทยเลยที่ว่าวางเครื่อง หก ยู แซด หนึ่ง Common Rail นะฮะซึ่งคันนี้ก็ ระบบกล่องระบบสายไฟก็จากช่างม่อนครับผมอู่สวนมะพร้าวนั่นเองต้องบอกว่าสำนักนี้เนี่ยคืออันดับต้นตึงๆของวงการ Isuzu Truck Thailand เลย อ่ะทุกคนเริ่มจาก ข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวเราพามาชมด้านในก่อนเนาะซึ่งคันนี้เขาบอกว่าสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณห้าสิบท่านเลยนะครับมาชมภายในกันว่า ประมาณไหนนะครับภายนอกก็ประมาณนี้ครับทรง Super-S นะ รถเจ้านี้ก็อยู่สมุทรปราการนะ นี่ก็ลวดลายสวยงามเลยฮะดูด้านข้างก่อนนี่ทุกคนดูล้อมิเนียมครับโอ้โหเงาแวบตรงนี้ครับผมนี่ขัดเงามาก แล้วก็แหวนครอบน็อตเลยครับแล้วก็ครอบดุมยูดีโอ้โห ยางบิดโตน สองเก้าห้าทับแปดสิบ ยี่สิบสองจุดห้านี่คือไซยางของรถบัสเลยนะครับ ไซส์ใหญ่ครับผม ถ้าเกิดว่าในรถบรรทุกก็จัดว่าใช้ดีครับรถวิ่งนิ่งดียางไซส์นี้ อ่าประมาณนี้เลยครับ ลายสวยมากทุกคนลายแบบสวยๆฉ่ำๆเลย นี่ครับ ช่างเชนนะ ฝีมือการเพ้นท์นะฮะบวรชูช่วยทัวร์ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า สาม ศูนย์หรือ ศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สาม แปด สาม แปด นะครับนี่คือเบอร์โทรติดต่อนะฮะ อ่าแล้วก็หรือว่าเพจ Facebook ตามนี้เลย ม่อน ไอเทค อี ซี เอ็ม Tuning สุดยอดนี่โกะด้านหน้าครับผมเครื่องเสียง แล้วก็เราไฟสปอตไลท์นะฮะด้านล่างนี่เราเอ่อโกะลำโพงขากระจกซ้ายขวาครับโอ้โหสุดยอด เสียงกลาง
เนี่ยไฟเทคเขาวางนั่นของเราแม่งวางลุกขึ้นมาก็โดน
นี่แล้วก็มีบังฝุ่นนะครับบังฝุ่นญี่ปุ่น
วางเบาะนั่ง
นี่
เออเขาวาง
อันนี้เป็นเบิกญี่ปุ่นเลยฮะบังฝุ่นอีซู
วางไม่ถูก
จัดมาสุดเลย
วางไม่ถูกวางไม่ถูกเขาวางไม่ถูก
นี่ก็คือด้านหน้าครับผมบริเวณห้องคนขับนะจ๊ะ อ่าเรื่องเกียร์เดี๋ยวเราค่อยมาฟังตอนท้ายคลิปกันนะครับ เครื่องเกียร์เนี่ยนะ อันนี้พวงมาลัยก็เป็นของ นิสสันนะครับบิ๊กทัมนะรถบรรทุกไซส์ใหญ่ของนิสสัน นี่ภายในเรียมกริปเลยครับ นี่ก็ ด้ามเกียร์คอนโซลกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของ อ ทีมงานนะครับของรถเนาะเนี่ย พื้นที่ส่วนตัวเลยนะครับ ก็มีม่านปิดเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับโอ้โหสะอาดสะอ้านมากเลยคันนี้ นี่ power นี่ครับ หลังคาก็มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวครับหลังคานะ M Sound King of Bus ป่าไม้ บอลชูช่วยยินดีนำเสนอครับ มามาดูกัน ห้าสิบที่นั่งนะครับพิกัดการรับ ลูกค้าคันนี้โอ้โห ภายในสุดจัดเลยครับสวยมากภายในทุกคนดู โอ้โหนี่ฮะ โอ้ยคือผมชอบการแบบการ ทำภายในเขามากครับคือเนี่ยครับไฟสีขาวแล้วก็มันมันมันไปแววกับพวกเอ่อบาเลตตรงนี้ครับเนี่ย บาเลตเนี่ยก็จะมีทั้งหลังคาแล้วก็ เนี่ยครับตรงเนี้ย มันโอ้โห สวยมากครับแวววับเลยนะ นี่ ไฟธงไฟเทคเต็มระบบครับผม สุดยอดเลยนะ โอ้โหทุกคนดู แหม แล้วนี่ก็คือเครื่องเสียงนะฮะ ระบบเครื่องเสียงตรงบริเวณด้านท้ายรถเนาะตู้ซับก็อยู่ด้านล่างนะฮะ นี่โอ้โหทุกคน สุดยอดเลยฮะ แล้วก็เรามาดูเบาะที่นั่งผู้โดยสารนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะตรงบริเวณที่นั่งผู้โดยสารนะครับก็นี่เลยครับ เบาะหนังนะครับ โทนสีน้ำตาลอ่อนกับน้ำตาลแก่นะ นี่แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำครับที่วางของอันนี้ก็เป็นอ่านี่ก็ที่แขวนก็มีนะอ่าที่สำคัญครับผมของมาต้องมีทุกคนนี่เลย พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ครับผมพอร์ตชาร์จโทรศัพท์มือถือนะของมันต้องมียุคนี้ แล้วก็ม่านด้านข้างนะครับ นี่ก็จะเป็น เอ่อราวเลสนะนี่ โอ้แต่ผมชอบสไตล์การตกแต่งข้างในมากครับผมคือข้างในยังสวยนะแวบมากเลยอ่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบันไดลงชั้นล่างนะอ่า มาชมชั้นล่างกันครับ มานี่คือชั้นล่างนะครับก็ประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นจุดบริการเครื่องดื่มนะครับมีทั้งกาแฟนะกาแฟเขียวกาแฟแดงแล้วแต่คนจะกินอ่านี่มีกามร้อนมีแก้วครบครันแล้วก็อันนี้จะเป็น ห้องน้ำนะครับสำหรับถ่ายเบาเท่านั้น เฮ้ยป๊อปคอร์นก็มาว่ะ Fast and Furious เก้านะครับนี่แก้วเกิล มาพร้อมเลยโมเดลรถนะฮะ สุดยอดจับหลาย นี่คือ ห้องโซฟาด้านล่างนะครับนี่เลย มีจอทีวีขนาดใหญ่ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมี ตัวเสียบพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี นะครับตรงนี้นะ Fast Fast and Furious นี่ฮะโอ้โหสุดยอด นี่ครับสไตล์การตกแต่งด้านล่างนะ หลังคาครับผม เบาะเบอะนะนี่ เอ่อต้องบอกว่าคันนี้เนี่ย จุดชาร์จ ยู เอส บี เนี่ยผมว่าล้นเหลือมากเลยนะตรงนี้ก็สามจุดแล้วอะเนี่ย ที่วางแก้วนะครับแล้วก็จะมี ตรงนี้อีกหนึ่งจุดสองจุดนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาง่ายๆคือสามารถชาร์จได้ประมาณสิบเครื่องอะครับอ่าสิบเครื่องเลยนะตรงนี้นะข้างล่างเนี่ยแล้วก็จะมีของที่นั่งเบาะตรงนี้อีกนะอีกสองจุด ทุกคนดู ล้นๆเลยครับ พร้อมบริการเต็มที่เลยนะ ในห้องโซฟาครับผมก็ปกติใช้วางของนะฮะโอเคเดี๋ยวไปชมพลังของคันนี้กันนะฮะว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง อ่ะต่อมาทุกคนเราพามาชมบริเวณตัวเครื่องกันครับว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกว่านี่คือคันแรกเลยนะครับที่ว่าวาง หก ยู แซด คันแรกเลยนะพี่นะคันแรกเลยอันนี้ อืมแต่ว่าไม่เคยเห็นที่ผ่านมาไม่เคยเห็นใครวางเลยที่สิก่อนเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่าเห็นรถ ทางที่พี่ว่าทางทางเลยใช่ปะ อ่าที่กำลังวางอยู่ เหมือนว่าคันนั้นยังไม่เสร็จอ่าอันนี้ก็คือสามารถวิ่งกันแล้วนะครับ เรทน้ำมันนี่ประมาณเท่าไหร่พี่ตัวนี้เขาบอกได้ไหมฮะ
ตอนนี้ได้เกือบเกือบสามเลยพี่
ประมาณสามตีไปสามอืมปกติของรถบัส นี่ครับเป็นเครื่องฝาโหนกขีดอะไรครับพี่
ขีดหกครับ
หก ยู แซด หนึ่งขีดหกอ่า สุดยอด นี่ครับ ฝาเอาไปชุบมาเงาเงาเลย หม้อน้ำอันนี้ไดชาร์จก็จากพี่ตูนนะครับ
ใช่ครับ
ตูนไดนาโมบัส กี่ตัว สี่ตัว นะครับ นี่ อันนี้คอมแอร์กี่สูบพี่อันนี้
ครับหกครับ
หกสูบว้าว
ใช่เป็นไดไดสิบสองกับสี่แต่ผมไม่ได้ต่อสองลูกนี้นี่เป็นยี่สิบสี่กับสอง
อ๋อ อ๋อ
ยังไม่ได้ต่อ
โอ้โหได้หลายลูกมาก <laughs> นี่ครับผมแล้วก็ดูด้านข้างกันประมาณนี้ ซึ่งคันนี้ก็จะชนกับเกียร์ฮีโน่นะครับเจ็ดเกียร์เดินหน้าครับ นี่ฮะ กองอากาศอยู่ด้านบนนะครับ นี่ประมาณนี้เลย หก ยู แซด หนึ่งขีดหก พอมาวางในรถบัสก็นี่ก็มองตัวเขาก็ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะ ซีซีก็ประมาณ เก้าพันแปดร้อย นะครับประมาณ เก้าจุดแปด ลิตร นี่ สุดยอดเลย จัดว่าเด็ดครับผม บูสใช้งานนี่ประมาณกี่ปอนด์ครับพี่ ประมาณสามสิบปอนด์อืม สุดยอด นี่ครับประมาณนี้ฮะก็จัดว่าสุดยอดเลยครับผมคันนี้นะ นี่ครับเครดิตเครดิตสติ๊กเกอร์ด้านท้ายนี่ อี ซู หก ยู แซด หนึ่ง นี วันไอเทค อู่สวนมะพร้าว ทรัคเรซซิ่งนะครับนี่แล้วก็คันนี้ตัวถังจากอู่น้อง แอนแคทบัสนะครับ บ้านโป่งแล้วก็มีบังฝุ่นด้านท้ายด้วยครับ นี่ยังหล่อเลย บังฝุ่นอีซูซุ สุดยอด หล่อมากทุกคน อันนี้ก็ถังพักหม้อน้ำนะครับถังพักน้ำอันนี้ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำ ก็เป็นท่อเลสเนาะ เนี่ย ท่อเลส โอ้อันนี้ก็เทอร์โบครับผม ท่อปีเนียมนะ โอ้ย wastegate แยกด้วยครับผม wastegate ตัด boost นะคุม boost ไม่ให้ boost เกินนะฮะ นี่ก็ปล่อยทิ้งตรงนี้เลย นี่คือหม้อน้ำ มีฟรีปั๊มนะ อ๋อไม่มีล็อกไว้เลย หม้อน้ำนี่ก็หม้อน้ำมีเนียมด้วยครับผม นี่ เนี่ยท่อน้ำมานี้ ท่อตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ อีกแล้วก็อีกท่อหนึ่งก็อยู่ล่างครับผมเนี่ย เข้าตรงนี้เออหม้อน้ำมีเนียมเย็นเจี๊ยบเลย โอ้โหสุดยอดมากครับคันนี้
อันนี้เดินท่อตรงเหรอพี่อันนี้ เดินท่อไอเสียตรงไหมครับ อันนี้ท่อไอเสียเดินตรงไหมครับพี่ อ๋อตรงไม่มีพัก ไม่มีพี่โอ้เสียงยังเงียบนะพี่นะ เสียงเงียบอ่ะ เสียงไม่ไม่ดังเลย นึกว่ามี เอ่อหม้อพักไอเสียฟังเสียงครับ อ๋อมี อ๋อ ต้องบอกว่าเสียงเครื่องตอนสตาร์ทเนี่ย มันไม่ดังเลยนะมันเงียบแบบ เงียบดีมากครับผมสังเกตดูนะเนี่ยลองฟังเสียงดูคือในคลิปเนี่ยอาจจะแยกผมว่าอาจจะแยกไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคนที่ คลุกคลีในวงการรถบัสอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะจะพอฟังออกนะว่าเสียงเนี่ยมันแตกต่างกันจริงครับ นี่ฮะฟังเสียงดูคือเสียงมันเงียบนะเงียบจริงฮะคือเครื่องมันขนาดก็มันไม่ใหญ่มากด้วยมันก็ประมาณ เก้าจุดแปด ลิตรไงอ่าเนี่ยครับ คือเครื่องเล็กแต่ว่าทรงพลังนะเว้ยก็ได้อยู่นะขับขับโอเคอยู่ครับ คือเขาแบบว่าเอาให้ใช้งานโอเคอะคือขับโอเคอะก็ ถูกใจคนขับก็เป็นอันใช้ได้ครับผมนะ ไม่ได้เน้นแบบแรงฟู่ฟ้าประมาณนั้นนะฮะก็คือเอาให้แบบถูกใจเราถูกใจคนขับ นี่นะฮะ โถแวบเลยโอเคทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสนใจติดต่อรถใช้บริการรถนะฮะ ติดต่อตามนี้เลยนะครับ บวรชูช่วยทัวร์นะครับ สมุทรปราการเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ